แจกฟรีค่ะ
ยาสีฟันมาเลยลูก
ยาสีฟันค่ะยาสีฟันแจกฟรี
เดียวนะคะเดียวเข้มข้น ใครมีกินปากใครที่กินหมากใครที่สูบบุหรี่
ยาสีฟันกูดลี่แจกฟรีจ้า ค่ะ ยาสีฟันแจกฟรีแปรงได้กินไม่ได้จ้า ห้ามกินนะจ๊ะ
สูบบุหรี่เอาไปได้เลยค่ะไปได้เลย
ยาสีฟันแจกฟรีทางนี้ค่ะ โทษนะจ๊ะ
ขอสองอันนะจ๊ะ
ยาสีฟันค่ะยาสี
ขอสองอันนะจ๊ะสองอัน
ขอเจ้าฝั่งนี้เลยค่ะ
ยาสีฟันได้ยัง
ถ่ายรูปอยู่ค่ะ
ไหนพี่เล็กลองเอามาสักอันดู
ช้าหมดนะคะ
ไหนลองมาลองดูสักอันดิวันได้ขาวมั้ง เอาสักอันดิเอามาให้น้องบีมานะ เนี่ยน้องบีมา
ขอบคุณค่ะ
นี่แปรงฟันขาวแบบนี้
ยัง
เอาต้องมอให้กันไม่ได้เพียงก็ได้
ให้ให้จักอันหน่อยนะครับ ครับ เอาอันหนึ่ง
ยาสีฟันแจกฟรีใช้แล้วดีซื้อได้นะ
ครับครับ เอาส่งต่อด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้บอกต่อใช่ไหมอ่าอย่าเหยียบตีน
อย่าเหยียบตีนครับ
อย่าเหยียบตีน
อย่าเหยียบตีนนะครับ ขอบคุณครับ
ใช้ดีแล้วซื้อได้นะจ๊ะ
อย่าเหยียบตีนกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอออกก่อนแล้วให้แฟนด้วย
แบ่งกันจ้าแบ่งกัน
แฟนไทยสูบบุหรี่ปากเหม็นนะคะไม่กล้า
ไม่กล้ามาเอาแล้วทีนี้ใครปากเหม็นมาทางนี้เหรอ
ใครปากเหม็นมาทางนี้ค่ะใครปากเหม็นมาทางนี้เลย
สงสัยไม่เข้าแล้วแหละใครปากเหม็นไม่กล้ามารับแล้วทีนี้
ปากหมาก็ได้
ใครปากเหม็นปากหมาอ้าวเขาไม่กล้ามาเอาแล้วทีนี้
ใครปากเหม็นมาทางนี้เลยค่ะ
เออเบาๆค่ะ เบาๆค่ะเบาๆ
ช้าหมดนะคะ
เบาๆใครเหยียบ
เหม็นมาทางนี้เลยค่ะปากเหม็นมาได้เลย
ใครเหยียบตีนไม่ให้นะคะ
พี่เล็กไม่น่าขออย่าจะฟันอีกหลอดนึง โอเคทีหลังเอาไปซื้อไปซื้อด้วยนะแล้วใช้
เออรอแจกฟรีแล้ว
เอาไว้อีก
วิ่งเลยนะ
ใครปากเหม็นมาทางนี้ค่ะปากเหม็นมาได้เลย
ก็ขอขอบคุณนะ
ขออีกอันหนึ่งได้ไหมคะ ปากเหม็นมาได้เลยค่ะ
อยากอยากปากเหม็น
ใช้แล้วปากไม่เหม็น ไปได้แล้ว
เหลือนะผู้ชายยังไม่ได้
ให้วางกันก่อน
หมดแล้วนะคะใครปากเหม็น
ของเศษอาหารเนาะ เศษอาหารเศษขยะนะครับ
ใครปากเหม็นมาได้เลย
ก็มีถุงดำ นะครับให้ให้ให้ ใส่อยู่นะครับให้วางอยู่
อ่ะคนละหนึ่งหลอดนะ
นะครับฉะนั้นนะครับในเรื่องของการกิน นะครับในเรื่องของการรับบริการนะครับพี่น้องก็ ถ้าคนเยอะก็ต่อแถวนะครับอย่าแย่งกันนะครับ นะครับอย่าแย่งกันนะครับดูแล้วมันไม่สวยจริงๆนะครับนะ
ยาสีฟันกูดลี่ค่ะใครปากเหม็นมาได้เลย
นะครับ แถวงามๆพอเห็นแถวยาวๆนี้แล้วนะชื่นใจชื่นใจ
ใช้แล้วปากหอมค่ะ
พี่น้องมี ระเบียบในตัวเองนะครับ
มาค่ะมาค่ะ
ทีนี้ระเบียบในสังคมมันก็มานะครับมันก็ดูแล้วสวยน่ารักนะครับขอบคุณ
เป็นใครที่สูบบุหรี่นะคะ กาแฟ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับ
กาแฟ แล้วก็พวกปวดฟันนะคะใช้ได้เลย
นะครับนะครับบ้านเรานะครับวัดบ้านเรานะครับที่ได้มีโอกาสจัดงาน
ฮะ หัวใจไม่ได้
แล้วก็พี่น้องก็นะครับพลังบุญพลังศรัทธา
หัวใจต้องทำใจค่ะหัวใจต้องทำใจ
และพลังความเลื่อมใสนะครับมากันอย่างแน่น นะครับนี่ก็
หนูปากเหม็นค่ะบอกไปเลยลูก
เดี๋ยวนะครับประมาณสักประมาณสิบโมง
ใครปากเหม็นมาทางนี้
สามสิบนาทีนะครับสิบโมงครึ่งนะครับ
พอแล้วลูก
ในส่วนของพิธีการยกช่อฟ้า
ใช้ดีแล้วก็รีวิวนะคะแล้วก็
นะครับ ทอดอากาศนะครับเพื่อ